ก็ดีใจครับที่ได้กลับมาติดอีกครั้งหนึ่ง ก็นานแล้วครับที่ไม่ไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ แต่ก็ว่าไม่ไม่เยอะกับกับ กับเพื่อนในทีมอะไรเงี้ยก็พอรู้จักกันอยู่อะไรเงี้ยครับ ก็ เอ่อจะพยายามทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็รักษาฟอร์มต่อเนื่องจะให้ต่อเนื่องกับกับเอ่อสโมสรครับ ก็จะพยายามช่วยทีมชาติให้ได้มากที่สุดครับ ก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่เอ่อ ตอนเปิดซีซั่นนะครับ ก็มีสภาพร่างกายที่ดีขึ้น แล้วก็ความมั่นใจที่มีมากขึ้นครับผม
เอ่อแนวรุกครั้งนี้ก็มีหลาย ๆ คนที่ อยู่ในทีมแล้วก็มีดีกรีเหมือนกันคิดว่าจะสอดแทรกกับการจะมีสิทธิ์ลงมาตัวจริงไหมครับ
ก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ทางโค้ชครับว่าแท็กติกจะวางไว้ยังไง ก็ใครลงก็ได้ครับ ส่วนตัวผมผมคิดว่า มาช่วยมามีโอกาสที่ติดทีมชาติก็ มีความสุขแล้วครับ